สวัสดีครับผมซานะครับตอนนี้ทุกท่านกำลังรับชมนะฮะ sanim nouw Channel นะครับวันนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งวันดีๆในการรีวิวนะครับวันนี้ผมมี product ที่ หายากและราคาค่อนข้างจะสูงมาให้รับชมกันนะครับแต่ก่อนรีวิวนะฮะชี้แจงก่อนนะครับช่องผมไม่ได้จำหน่ายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนนะครับไม่ต้องติดต่อเข้ามานะครับทุกกรณีเนาะแต่ถ้าจะติดต่อเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันก็ยินดีนะครับ วันนี้นะฮะจะเอาอะไรมาให้ดูไปรับชมพร้อมกันเลยครับ นี่เลยนะฮะตัวนี้ ใครหลายๆท่านก็น่าจะชื่นชอบมันอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไล่ดูทีละส่วนนะครับอันนี้คือหน้ากล่องนะครับถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ Shot Shield นะฮะ Remington Premier AccuTip 385 grain Bonded Sabot อะไร sabot slug Five Plastic Shot Shield อ่ะเอาง่ายๆแล้วกันมันคือลูกโดดความเร็วสูงนะครับเอาแบบภาษาชาวบ้านที่เราเข้าใจง่ายๆนะครับอันนี้คือหน้ากล่องนะครับ ด้านข้างนะฮะก็จะมี detail บอกตัวนี้นะครับขนาด ไม่โฟกัสเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ขนาดนะฮะ12 เกจนะฮะความยาวปลอก3นิ้วความเร็วนะฮะ 1900 fps ถือว่าเร็วมากนะครับขนาดกระสุนนะฮะหัวเขาเรียกอะไรน้ำหนักของหัวกระสุน385 เกจนะครับก็ถือว่าใหญ่เอาเรื่องนะครับเร็วและแรงนะครับ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็เหมือนกันนะครับเป็น detail เหมือนกัน ด้านล่างอันนี้ด้านล่างไม่ได้แปลนะฮะใครอยากแปลก็ลองไปดูนะฮะอันนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ อ่ะด้านบนกันแล้วกันอันนี้ผมก็ใช้อินเทอร์เน็ตแปลนะฮะคร่าวๆนะฮะตามที่เข้าใจนะอ่ะ นะครับเขาบอกว่า ตัวนี้นะครับเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของทางโรงงานเขานะครับผลิตจาก ทองเหลืองนะครับสามารถรับแรงกระแทกแรงกดได้สูงมากตัวนี้นะฮะฐานตัวนี้นะครับผลิตจากทองเหลือง นะฮะ รับแรงกดและแรงกระแทกได้สูงมากนะครับส่วนหัวนะฮะตัวนี้ผลิตจากพลาสติกเพื่อนะฮะ คงความเสถียรในการที่ยิงออกไปในระยะไกลๆเนี่ยจะมีความแม่นยำที่มากขึ้นนะฮะให้มันสมดุลและเสถียรอยู่ดังเดิมนะฮะแล้วก็ด้านล่างนะครับเขาบอกว่าตั้งแต่5ถึง200หลาเนี่ยควบคุมการยืดหด และการขยายตัวเนี่ยได้ดีมากนะครับ แจ็คเก็ตตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นการออกแบบที่สมบูรณ์แบบนะฮะในการใช้งาน พูดง่ายๆคือแรงแม่นยำความเร็วสูงอ่ะสรุปอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะด้านหลังกล่องนะฮะก็จะไม่มีอะไรมากด้านหลังกล่องจะเป็น detail พวกโรงงานผลิตพื้นที่ผลิตการ บ่งชี้บ่งใช้อะไรประมาณนี้แหละครับตัวนี้อย่างที่บอกเป็นลูกนอกนะครับตัวนี้ผลิตใน USA นะครับก็อเมริกา ไม่โฟกัสนี่นะครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะตัวนี้ได้มาในราคาที่ พูดยากนะฮะ ราคาเท่ากับRIP ของ G2 เลยนะฮะ1นัดนะครับก็ใครที่จะซื้อมายิงก็พิจารณาให้ดีกันแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวไปดูด้านในกันแล้วกันนะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ได้มา2นัดนะครับ ปลอกตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกสีเขียวฐานสูงนะครับ ที่ตัวปลอกก็จะมีสกรีนไว้ว่า 12 เกจ 3 นิ้ว 76 มิล เรมิงตัน 385 เกณฑ์ 1900 fps ตัวนี้ก็จะเขียน AccuTip นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ Max 1050 บาร์นะฮะ อันนี้ก็คือตัวกระสุนนะฮะ ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ใครที่จะยิงก็อย่างที่บอกนะ คิดให้ดีๆ เงินพี่มีน้อย โฟกัสใกล้ๆนะครับ แล้วก็ฐานกระสุนก็จะมีปั๊มไว้เลยนะฮะ เรมิงตัน 12 เกจ แล้วนี่เป็น primer นะฮะ แจ่มๆ อันนี้หัวนะครับ อย่างที่บอกจะเป็นพลาสติกนะฮะ ควบคุมความเสถียร เนื่องจากกระสุนปืนมีความเร็วสูงนะครับ ด้านในก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ แล้วก็นะฮะ ใครที่จะยิงกระสุนชนิดนี้นะครับ ใครที่ต้องการจะยิงมันนะฮะสำหรับปืนที่ ปรับเปลี่ยนโช้คได้นะครับ เลือกเบอร์ให้ถูกนะครับ ถ้าใส่โช้คที่ เบอร์มันแคบเกินนะฮะ จะเกิดปัญหากับตัวปืนนะฮะ พังนะครับ พังแน่นอนฮะ สูงด้วยใหญ่ด้วยนะครับอ่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก ใครจะครอบครองก็ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนช่องผมนะครับ ใครที่ถูกใจนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ข้อมูลใดผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมก็สืบค้นจากอินเทอร์เน็ตนั่นแหละนะครับ เป็นความรู้มารีวิวกันนะครับ ก่อนจากลานะ ไม่มีอะไรมาก เน้นอยู่2อย่างนะครับ ในการใช้อาวุธปืน 1 คือปลอดภัย 2 คือถูกกฎหมายนะครับ ใครจะซื้อจะครอบครองก็คิดให้ดีนะครับ เพราะว่า มันเป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งที่เรา ที่ทำให้เราย้ายที่อยู่ไปณที่หนึ่งที่เราไม่ได้อยากไป นั่นก็คือเรือนจำหรือจะต้องเสียเงินค่าปรับโดยใช่เหตุ จะครอบครองพิจารณาให้ดี จะใช้งานก็พิจารณาให้ดี ด้วยความห่วงใยจากช่องนะครับ sanim nouw Channel สวัสดีครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ มารีวิวให้ดูอีกนะครับ บ๊ายบาย